เอาละครับมาก่อนเป็นคู่นอกรายการนะครับเตะก่อนคู่นี้พุทธบูชานะครับ
ต่อครับ แต้มหนึ่ง ต่อศูนย์
ไอ้เสิร์ฟมาเหลือเฟือเอาแล้วครับเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
ศูนย์ต่อหนึ่ง
ทักทายสมาชิกที่เข้ามาทั้งสิบแปดท่านนะครับโอ้โหเตะดีนะครับเจ้าตัวเล็กนะครับ เจ้าตัวเล็กจากย่านชลบุรีนะครับนี่เลยครับน้องปาล์มถอดเสื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวเต้ยเอาพี่ผ่านพี่ เอาว่าผ่านไปทั้งพี่
ต่อศูนย์
เอาครับเจ้าไอเซิร์ฟมาเจ้าเหลือเฟือเปิดหัว ยกขึ้นไปน้องปาล์มว่าไงเตะเรียบร้อยแล้วครับ พอถอดเสื้อมาแล้วน้ำหนักเบานะครับบินนะครับ เอาบินนะครับน้องปาล์มนะครับ เอาเตะเอาเจ้าตัวเล็กเตะใส่เน็ตแล้วครับตอนนี้เอาแล้วครับ ทักทายทั้งสามสิบสองท่านนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแชร์ออกไปนะครับ เพื่อให้เพื่อนสมาชิกทางบ้านได้ติดตามในเพจ ตะกร้อไฮไลท์มันๆของแอดมินบัวขาวนะครับเราเจอกันที่สนามพุทธบูชาย่านฝั่งธนนะครับ
ตะกร้อดี
ตะกร้อเสิร์ฟดีนะครับ
สอง สองต่อหนึ่ง
เสิร์ฟไปนะครับ เจ้าไอ้เปิดเจ้าไอ้ยกขึ้นมาตัวเล็กไงเตะเรียบร้อยแล้วครับ
สิบแต้มชนะในหนึ่งงานผู้นี้พร้อมครับ หนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองครับเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
สองต่อหนึ่ง
เสิร์ฟไปแล้วครับ ตัวเล็กเปิดเจ้าอ้ายยกขึ้นมาตัวเล็กว่าไงเขียวเรียบร้อยนะครับ
แต้มหนึ่งต่อสอง
หนึ่งต่อสองเอาเสิร์ฟเอาปาล์มเปิดเอายกขึ้นไปว่าไงเต็มรอบเรียบร้อยดี โอ้โหพอถอดเสื้อแล้วน้ำหนักตัวผิวเลยครับ น้องปาล์มนะครับ มองมองดูตัวเล็กๆผอมๆนะครับ อดีตตะกร้อนักเรียนไทยนะครับน้องปาล์มท่าขอนยางนะครับ
สองต่อหนึ่ง
น้องนิกยังไม่เตะนะครับน้องนิกมาถึงสนามแล้วครับรออยู่นะครับ น้องนิกยังไม่เตะนะครับหนูน้องนิกนั่งอยู่นู่นนะครับอ่านู่นนะครับน้องนิกพุทธบูชานะครับแล้วนู่นนะครับ นี่นะครับนั่งอยู่กับแฟนสาวนะครับนู่นนะครับนี่นั่งไม่ห่างนะครับ
สอง ต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งครับเหลือเฟือนำอยู่นะครับเจ้าอ้ายเปิดหัวเจ้าอ้ายยกขึ้นมาตัวเล็กว่าไงเตะโอ้โห ทักทายทั้งห้าสิบกว่าท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กันเข้าไปนะครับ
หนึ่งต่อสอง
เอาเสิร์ฟมาเปิดหัวเหลือเฟือยกเข้าไปเตะโอ้โห เตะตรงตรงไหนก็ได้ครับอย่าลงตรงหน้านะครับไม่แตกก็แหกนะครับเตะขนาดนี้ครับ
สองครับสองต่อหนึ่ง
เอาเสิร์ฟครับเจ้าอ้ายเปิดเจ้าอ้ายยกขึ้นมาเอ้าเขียวโอ้โห
แต้ม หนึ่งต่อสอง
เอาเหลือเฟือเปิดขึ้นไปน้องปาล์มเตะเรียบร้อยดีนะครับเตะไปทางไหนแตกกระจายไปทางนั้นนะครับ
สอง ต่อหนึ่ง สองครับ แต้มหนึ่งต่อสอง
เอาเสิร์ฟนะครับปาล์มเปิดเจ้าเหลือเฟือยกขึ้นไปเตะโอ้โห เตะแบบนี้แต่ก็มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือครับพังหมดนะครับ
สองสองต่อหนึ่ง
สองต่อหนึ่งนะครับ นี่ครับ ว่าไงตัวเล็กเตะโอ้โหมาแล้วครับโอ้โหเนาะ นั่งข้างบนนั่งบนสแตนนี้อย่าว่ารอดนะครับถ้าไม่มองนะครับ
หนึ่ง
ขากล้องหักก็เพราะไม่ได้มองนี่ครับมันมาเต็มๆนะครับ ลูกกระทบพื้นแล้วก็ กระเด็นขึ้นมานะครับเอาแล้วไงฝั่งนู้นแล้วครับเจอแล้วเต็มๆเลยหน้ากล้องดีแต่ไม่ร่วงลงมา พูดยังไม่ขาดคำนะครับขาหักไปแล้วพิการไปแล้วเอาไปแล้วครับนู่นฝั่งนู้นโดนโดนขากล้องพิการไปแล้วครับดีแต่ไม่ร่วง
สอง ต่อหนึ่ง ไปไปถ้าไม่ได้ถ่ายเอาเอาเอาลงได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับ เจ้าอายเอาพิการไปแล้วหนึ่งหนึ่งอันนะครับฝั่งนู้นนะครับโดนขากล้องไปแล้วดีแต่ไม่ร่วงครับ เตะเรียบร้อยดีเอาไปอีกทีหนึ่งแล้วเกือบแล้วครับเอาครับ เอาทักทายเจ้าเด็กเสเพนะครับเอาบอกว่าถ้าเจ้าน้องปาล์มนักเรียนไทยไปจับคู่กับเสกสรรทับทอง หรือกับหนึ่งบางชันกระดูกแข็งโป๊กเลยนะครับ
สอง
คือจริงๆแล้วก็ในสายชิงเงินรางวัลหรือสายเดิมพันที่สัญจรเดินกันนะครับ ถ้าเป็นสปอนเซอร์จับคู่กันก็โอเคครับแต่ถ้าบางที บางทีนักกีฬาคนละค่ายนะครับ คนละ อาจจะ ไม่ ยกหรือว่าเตะไม่เข้าหากันนะครับต้องมีการเวลาซ้อมด้วยกันนะครับถึงจะนะ
หนึ่ง ต่อสอง
มันก็จะหาคู่ยากนะครับ ต้องมีฝ่ายหนึ่ง พอสูสีได้นะครับ ตัวยกตัวคุมตัวเตะอะไรพวกนี้ถ้าขี่กันมากก็ไม่มีโอกาสที่ได้เตะหรอกครับ ชอบเหลือปาล์มครับอ่าขอบคุณครับที่ชอบเหลือปาล์มนะครับ เอาเจอป้า เจ้าเหลือเฟือแต่ก็ปีศาจนี่ก็เดินสายอยู่กับชัยเชียงกงมาก่อนนะครับ ชัยเชียงกงก็เอานักกีฬาเข้ามาสร้างสีสันนะครับโดยน้องปาล์มน้องตะท่าขอนยางนะครับอดีตนักตะกร้อโรงเรียนไทยนะครับ เตะดีนะครับ ก็เลยให้เจ้าเหลือเฟือยกให้นะครับ แล้วก็ให้น้องปาล์มได้เตะนะครับ แต่จะให้เป็นเจ้าตะตัวยกให้มันก็จะเวทขี่เกินก็
สอง
ก็จับคู่พอได้เตะกันได้นะครับ เอาเสือมาเจ้าปาล์มเปิดเจ้าเหลือเฟือยกเข้าไปน้องปาล์มว่าไงเฉียว ทักทายสมาชิกที่เข้ามาตอนนี้นะครับทั้งร้อยท่านนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
ต่อสอง
ใครที่เป็นแฟนนักตะกร้อวันนี้นะครับดูกันยาวๆนะครับ เอา มีหลายเพจนะครับของเพจเทพโยในคัมภีร์ตะกร้อนะครับเพจเจ้าออฟราชวิถีตะกร้อเข้าเส้น
สอง
แล้วก็สายเถื่อนของโปฟูนะครับจากก็เอกมัยของเจ้าตุ๋ยนะฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็
สำหรับ
ตะกร้อ
แพ้นะ
น้ำลายของเจ้าโปเมพระรามสอง
อีสานลดแต้มลงอีกได้ไหม
มีอยู่หลายเพจอยู่นะครับตอนนี้
แปดแต้ม ก็วัดที่แปดแต้มได้ไหม มันมีชั่วโมงหนึ่งยืนอยู่แล้วครับ อ่าฝั่งนี้พอโอเคแล้วได้แปดแต้ม อ่าพร้อมครับสองสอง
สองต่อสองนะครับเอาเปิด เอายกขึ้นไป
โอเควัดที่เจ็ดแต้มนะพอใจลูก โอเคตกลงที่แปดแต้ม เกมแปดนะครับ ส่งต่อเอาเปลี่ยนส่งพร้อมสองสอง
เอาเกมแปดเกมแปด เปิด เอายกขึ้นมานะครับเตะเรียบร้อยแล้วครับ ที่สนามมีรองเท้าดันยางนะครับ
เปลี่ยนส่งครับสองต่อสอง
เอาจอยเปิดตัวเล็กว่าไงเตะดีนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะหมดแรงก่อนกันนะครับ
สองสองสอง
สองต่อสองครับเอาเสิร์ฟมาไม่ข้ามนะครับ
สองครับสองต่อสอง
สองต่อสองนะครับเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับน้องปาล์มนะครับ
สองครับสองต่อสอง
เอาเสิร์ฟมานะครับน้องปาล์มเปิดหัว เอายกขึ้นไปน้องปาล์มว่าไง sunback ไปโดนโอ้โห มีลูกพลิกแพงด้วยนะครับมี sunback ด้วยนะครับน้องปาล์มนะครับ ข้างสนามฮือเลยครับไม่ใช่เตะเต็มรอบอย่างเดียวนะครับมี sunback ออกมาแล้ว ยกไม่ได้เตะไม่ได้แต่ sunback เอาแล้วครับ เอาละครับเจ้าอ้ายเปิดยกขึ้นมาเจ้าตัวเล็กเตะโอ้โห เตะระเบิดลูกแล้วก็แตกนะครับ
สองต่อสอง
เอาเตะดีนะครับ ไอเหลือเหลือเหลือตกลงเตะเกมเมื่อไหร่
ฟังดู
อ้าวตอนนี้มาเหลือเกมแปดแล้วนะครับมันเตะล็อกกันยาวเหลือเกิน ลดแต้มมาเหลือเกมแปดแล้วนะครับ
สอง
ตะกร้อล็อกกันนานนานตะกร้อนี่
ต่อสอง
ตะกร้อถ้าตะกร้อถ้า
เปิด
ตอนนี้เกมเปลี่ยนแล้วเลย
เอายก เตะโอ้โห เตะระเบิดเปิดแตกไม่แตกนะครับเปิดไม่แตก จะเตะตะกร้อจะแตกก่อน ตกลงกันเตะที่เกมแปดแล้วครับลดมาแล้วครับ ลดจากสิบสามเหลือสิบเอ็ดลดจากสิบเอ็ดเหลือเก้าตอนนี้ลดจากเก้าเหลือแปด แต่ตอนนี้แต้มยังเท่าอยู่ที่สองต่อสอง
สองต่อสอง
เอาเหลือเฟือยกเข้าไปน้องปาล์มเตะเรียบร้อย ตอนชกนี่ตอนยกตอนยกเนี่ย
โอเคฟังของน้องนิกพุทธบูชาแจ้งมาว่าพร้อมแล้วนะ บอลน้อยรักษาพร้อมหรือเปล่าที่จะแข่งขันต่อจากคู่นี้โอเคแล้วนะทั้งสองฝั่ง
เอา โปรโมเตอร์แจ้งมานะครับจบจากคู่นี้นะครับเป็นบอลน้อยขอนแก่นกับเจ้านิกพุทธบูชานะครับ เอาไม่คู่รายการไม่ต้องแล้วครับตอนนี้เอาคู่เอกเลยเอานะครับ นู่นนะครับดูนะครับนู่นนะครับนั่งอยู่นะครับ เอานะครับนู่นนะครับเดี๋ยวนั่งดูนะครับเอานะครับสวมถุงเท้าแล้วนะครับเจ้านิกพุทธบูชา ดูนะครับ
สองเกมสอง
เจ้านิกพุทธบูชาสวมถุงเท้าแล้วนะครับนู่นใส่รองเท้าเตรียมแล้ว ยืนอยู่ข้างเสาอะครับ อีกคนหนึ่งนะครับนะยืนอยู่เสานะครับนี่นะครับคู่หูนะครับคู่หูของเจ้าปาล์มนะคือน้องตะนะครับ น้องตะท่าขอนยางนะครับอดีตก็นักเรียนไทยตัวยกให้น้องปาล์มนะครับ นู่นนะครับเจ้านิกใส่ถุงเท้าแล้ว
สองครับ สามสอง
เอาทักทายทั้งร้อยยี่สิบท่านนะครับกดติดตามไว้นะครับกด สับตะไคร้กดกระดิ่งไว้นะครับท่านจะได้พลาดการติดตามคู่ต่อไปนะครับเป็นเจ้านิกพุทธบูชานะครับเจอกับบอลน้อยขอนแก่นนะครับ เอาโปรโมเตอร์ส่งสัญญาณมาแล้วนะครับ จบจากคู่นี้นะครับเจ้านิกพุทธบูชากับเจ้าบอลน้อยขอนแก่นนะครับ
สาม สอง
บอกเทพโยหน่อยครับกล้าเตะเหลี่ยมแปรร่างข้ามฟรีกับปาล์มนักเรียนไทยหรือเปล่าครับ สู้ยากนะครับเทพโยสู้น้องปาล์มยากนะครับดูในสายตาแล้วนะครับ เปิดเอายกเข้ามาน้องปาล์มเตะเรียบร้อยแล้วครับ ใครอยู่ข้างหลังกำลังไหลสุดนะครับต้องดู มือถือให้ดีนะครับขากล้องให้ดีนะครับมัวแต่ไหลนะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับลูกตะกร้อมาเต็มๆนะครับทั้งกล้องทั้งโทรศัพท์ทั้งขากล้องล่วงกันนาว เอาเสิร์ฟไปนะครับเจ้าตัวเล็กเปิด เราอ้ายยกขึ้นมาตัวเล็กว่าไงเตะเอาแล้วมาเอามาแล้วมันมาข้างหลังแล้วครับโอ้โห อ๋อเอาเมื่อกี้เอาเอาขอบคุณครับ กล้องกดต่ำไปนิดนะครับ พอดีพอดีเมื่อกี้ซูมไปหา ไปหาไปหาเจ้านิกพุทธบูชาเอาโทษทีครับไม่ได้มอง นี่นะครับ เอาเตะนะครับ พอดีซูมให้เพื่อนทางบ้านได้ติดดูว่ามีใครบ้างอยู่ครับรอบสนามก็คนเยอะนะครับวันนี้เป็นนัดพิเศษนะครับ
คุณความครับสี่สอง
เอาเสิร์ฟดีนะครับเป็นห้าสองเลยครับตอนนี้ โอ้โห น้องปาล์มปล่อยให้ตะกร้อลงนะครับสองลูกนะครับ บอลน้อยเตะซูมเข้าอีกนิด นะครับโอ้โอเคครับ ซูมขนาดนี้ใช่ไหมครับ อ้าวถ้าซูมแบบขนาดนี้ได้ครับ ถ้าเอาแบบแบบนี้นะครับเอาทองใสปรับกล้องขึ้นอีกครับเอาแบบนี้ใช่ไหมครับ เอาแบบนี้พอไหมครับ ยกเข้ามาเจ้าตัวเล็กเตะเอาตัวเล็กเตะไม่ข้ามนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้ เอาพอดีเลยครับเอาขอบคุณมากครับ ตะกร้อจะออกจะลงเราไม่ต้องไปสนใจนะครับมองดูที่ว่าใครยกเตะสวยกว่ากันก็พอนะครับเอาโอเคครับ เทพอยู่ร่างกายฟิตเต็มสูบครับเลยซ้อมให้ด้วยซ้อมวันละ แปดถึงเก้า สนามจะไม่ฟิตได้ไงสู้ได้อยู่แล้วครับอ้าว อันนั้นนักกีฬาสู้เต็มที่นะครับ อยู่ที่วันนั้นนะใครร่างกายจะฟิตก่อนกันกว่ากันในตอนเต็มนะเกมเตะนะครับ ปาล์มตะ เจอโดดี้น่าจะมันครับ โอกาสที่จะเจอกันคืนนี้มีนะครับ สามต่อห้านะครับเกมแปดนะครับคู่นี้ ปาล์มตะเจอโดดี้น่าจะมันครับอ่าโอกาสที่จะเป็นไปได้มีนะครับ เพราะนักกีฬาอยู่ในสนามสปอนเซอร์อยู่ในสนามทั้งทั้งทั้งคู่นะครับสปอนเซอร์น้องปาล์มก็อยู่สปอนเซอร์ของเจ้าโดดี้ก็อยู่นะครับโอกาสที่จะจีบเหลี่ยมเตะกันมีนะครับมีนะคืนนี้ เพราะวันนี้อยู่ในสนามมีหลายคู่หลายค่ายนะครับที่กำลังจะจีบเหลี่ยมกันหลังจากจบคู่เจ้านิกนะครับ เจ้านิกกับเจ้าบอลน้อยนะครับ เอาเขียวดีนะครับโอ้โห ทักทายทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าท่านนะครับที่เข้ามาติดตามตอนนี้นะครับ เราอยู่กันที่สนามอาจารย์กุดพุทธบูชาย่านฝั่งธนนะครับ เป็นสนามที่มีหลังคานะครับมีโดมนะครับฝนตกเราไม่ต้องกลัว แต่วันนี้ลมแรงนะครับ อากาศเย็นสบายได้พอดีเลยนะครับ เอาเสิร์ฟไปนะครับเอาเปิดเอาอ้ายยกขึ้นมาเจ้าตัวเล็กเตะเอาเตะระเบิดอย่างนี้ลูกก็มีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือแล้วครับพังหมด นี่แหละครับสนามทำการแข่งขันบางที่ถึงมีลูกตะกร้อหลายๆลูก แล้วก็เก็บค่าบำรุงสนามเซตละหลายตังค์เพื่อไปซื้อตะกร้อนะครับเพื่อมาให้ท่านทำการแข่งขันนะครับ ตะกร้อเหลวตะกร้ออ่อนนักกีฬาก็เตะไม่ค่อยได้นะครับต้องเอาตะกร้อแข็งๆใหม่ๆนะครับ เตะไปเตะมาล็อกกันไปล็อกกันมาตะกร้อแตกตะกร้อพังกันหมดนะครับ นี่นะครับน้องปาล์มอดีตตะกร้อนักเรียนไทย อดีตนักเรียนโรงเรียนท่าขอนยางวิทยาคมจังหวัดมหาสารคามนะครับ อดีตทีมงานเด็กหาปลานะครับนี่นะครับน้องปาล์มนะครับ บอลกับนิกอีกเตะจบจากคู่นี้นะครับ จบจากคู่นี้จะเป็นคู่บอลขอนแก่นนะครับบอลน้อยขอนแก่นเจอกับเจ้านิกพุทธบูชานะครับ เจ้าบอลน้อยขอนแก่น ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยผ้าโพกหัวเรียบร้อย เดี๋ยวจบจากคู่นี้นะครับแอดมินจะลงไปถ่ายรูปเจ้าบอลน้อยขอนแก่นส่งให้เพื่อนสมาชิกที่อยู่ทางมาเลครับ เอฟ ซี ทางมาเลขอมากับทางสปป.ลาวอยากได้รูปของเจ้าบอลน้อยขอนแก่นนะครับ จะถ่ายแล้วก็ส่งไปให้นะครับจากที่สนามพุทธบูชา ถ่ายสดๆนะครับส่งให้โดยตรงหลังจากไลฟ์สดนะครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้ก่อนนะครับ ปาล์มโด ปาล์มเจอโดบ้านมะขามในเหลี่ยมแปรร่างข้ามฟรีได้ไหมครับแอดมินโอกาสที่จะเป็นไปได้วันนี้มีนะครับแต่วันอื่นไม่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 แน่นอนนะครับ เพราะวันนี้นักกีฬาทั้งสองฝั่งอยู่ในสนามด้วยกันทั้งคู่โอกาสที่จะจีบเหลี่ยมเตะกันมีนะครับ แต่ดูที่ว่าจะเตะเหลี่ยมไหนนะครับเอาเลยครับน้องปาล์มเตะใส่เน็ตนะครับ หลายๆค่ายนะครับวันนี้โอกาสที่จีบเหลี่ยมเตะกันมีนะครับ น้องปาล์มน้องตะโอกาสที่จะมีเหลี่ยมในหลังจากจบลูกคู่เจ้านิก เจ้านิกกับเจ้าบอลมีนะครับ เดี๋ยวไอ้เสิร์ฟมาเจ้าปาล์มเปิดเอายก เตะให้เอาแล้ว เอาแล้วครับเจ้า บอลเตะใส่เน็ต เจ้าปาล์มเตะใส่เน็ตนะครับโอ้โหเสียเลยครับแบบเนี้ยเสีย แล้วก็แต้มเดียวเกมนะครับเกมแปดนะครับ เจ็ดต่อสี่นะครับเอาเสิร์ฟมาเหลือเฟือเปิดเหลือเฟือยกเข้าไปเจ้าปาล์มเตะเรียบร้อยยังเอาตัวรอดไปได้นะครับ คู่นี้ชิงเท่าไหร่คู่นี้ชิงอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ เป็นตะคู่ขั้นรายการก่อนที่เจ้าบอลน้อยขอนแก่นจะลงเตะกับเจ้านิกพุทธบูชานะครับ จบจากคู่นี้นะครับ เตรียมชาร์จแบต เตรียมโทรศัพท์ท่านให้เรียบร้อย ท่านจะได้ดูคู่มันๆในรายการคืนนี้นะครับที่ลงเตะกันนะครับ เป็นบอลน้อยขอนแก่นเจอกับนิกพุทธบูชาได้เหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามฟรีนะครับ เจ้าบอลน้อยขอนแก่นต่อเจ้านิกพุทธบูชาสองแต้มนะครับ
ต่อสี่
เอาเจ้าปาล์มเปิดเจ้าเหลือยกเข้าไปเจ้าปาล์มเตะเรียบร้อยนะครับ ยังล็อกอยู่นะครับ
แล้วนะต่อจากคนนี้
คู่บอลน้อยขอนแก่นกับเจ้านิกกุลชา คุยกันคร่าวๆเตะกันอยู่ข้างละสองหมื่นนะครับอาจจะมีเพิ่ม อยู่ที่สปอนเซอร์ทั้งสองฝ่ายรวบรวมเงินรางวัลเพิ่มนะครับ แต่มีแน่นอนข้างละสองหมื่นนะครับ
สี่ ต่อเจ็ด
เอาเปิดเอายกขึ้นมาเตะเอาเตะระเบิดเปิดแตกมาข้างหลังอยู่แล้วครับโอ้โหถูกใครบ้างก็ไม่รู้แล้วครับข้างหลังครับตอนนี้ต้องระวังกันเอาเองนะครับดูตะกร้อก็ต้องดูด้วยว่าลูกมันจะมาจากทางไหนนะครับ เพราะตะกร้อเตะหนักทั้งคู่นะครับแต่ฝั่งนู้นขากล้องหักไปแล้วหนึ่งอัน เจ็ดต่อสี่นะครับแต้มเดียวเกมไม่เกมเปิดเอ้าแตกเกมไปแล้วครับ เอาเจ้าอ้ายกับเจ้าตัวเล็กชนะเจ้าน้องปาล์มกับเหลือเฟือไปที่แปดต่อสี่นะครับโอ้โหอย่างสุดมันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไป ถ่ายรูปเจ้า ปอไอเจ้า บอลมะขามให้แฟนเพจทางบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนแป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีครับ